สวัสดีครับ วันนี้เย็นวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราก็มาดูรายละเอียดของหุ้นกันนะครับว่ามีทิศทางแนวโน้มอย่างไรใน most active value แล้วก็ most active volume นะครับ เดี๋ยวจะไล่ไปทีละตัวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ จากตลาดของเรานะครับ ก็วันนี้ก็ น่าจะ ปิดบวกไปนะครับ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดจุด แปดเก้า จุดนะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูที่ ค่าต่างๆของ หุ้นที่นิยมกันตอนนี้นะครับ ก็ ในช่วงนี้นะก็จะเป็น SCB นะครับ เนื่องจากว่าจัดมหกรรมออนไลน์ SCB Happy Franchise Day นะครับ มีลุ้นให้นะครับว่าจัดขึ้นมานะก็แน่นอนว่าจะต้องมีกำไรนะครับ แล้วก็มีข่าวต่างๆก็ไปในทางที่ดีนะครับสำหรับตัว SCB แล้ววันนี้ก็บวกขึ้นไปถึง ห้า บาทนะครับ ถือว่าบวกมาแรงนะครับ แล้วอยู่ที่วอลลุ่มการซื้อขายวอลลุ่มก็ซื้ออยู่ที่ ห้าสิบจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ โดยที่มีวอลลุ่มขายอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ดูที่ Bid Offer ก็จะเห็นว่า มีแนวตั้งรับสำคัญอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็ถือว่ามีการตั้งสกัดกั้นไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็มีรองลงมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ โดยที่ แนวต้านสูงสุดนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ก็เป็นแนวโน้มเหมือนกับบอกว่า ยังไงก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ซึ่ง สรุปปิดตลาดมาก็บวกไป ห้า บาทนะครับ ก็จำนวนเงิน จำนวนเป้าก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โดยที่ค่าเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปดหนึ่งสามสอง จุดนะครับ ก็คือถ้าซื้อต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทก็ ก็จะได้กำไรโดยที่ก็ตอนนี้ก็ได้กำไรมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทแล้วนะครับ สำหรับ SCB ก็จะเห็นว่ามี มีค่าต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ อินดิเคเตอร์นะครับ มี อินดิเคเตอร์ ที่ หกสิบแปด นะครับ มี อาร์ เอส ไอ ที่ หกสิบแปด มี เอ็ม ซี ดี อยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็มี ดี ลบนั้นต่ำกว่าเพื่อนนะครับ มี นักลงทุนต่างชาติเข้านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็นักลงทุนชาวไทยเข้าอย่างเยอะนะครับ แล้วก็ การแกว่งตัวของราคานั้นก็ไปในทาง Sideway Up นะครับ ดูจากกรอบใหญ่ สภาพโดยใหญ่ก็จะเห็นว่ามีการ เปลี่ยนแปลงไปทาง Sideway Up ขึ้นไปนะครับ โดยเปิดมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าบาทนะครับ ก่อนที่ก่อนก่อนที่จะมาปิดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ โดยที่เลยเส้นสองร้อยวันนะครับ แต่ว่ามีพาราโบลิกกดทับอยู่ด้านบน นี่ขนาดมีพาราโบลิกกดทับอยู่ด้านบนก็ยังบวกมา ห้า บาทนะครับสำหรับ SCB นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เป็น sideway up นะครับ เนื่องจากว่ามีการ sideway ในราคาที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี้ ก็ไหลลาขึ้นไหลกันมานะครับ หลังจากที่เปิดทะลุขึ้นมานะครับมาเมื่อหลายวันที่ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าจะเป็นจะเปลี่ยนแปลงตัวนี้เป็น SCB ธรรมดา แล้วก็เป็นแค่สาขาของ SCBX นะครับ วันนี้ก็เลยมีการสไลด์ตัวขึ้นมานะครับของราคานะครับ ก็เป็นแนวโน้มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแรกของเป็นกลุ่มที่พากลุ่มแบงค์ขึ้นมานะครับ วันนี้ก็จะเห็นว่ามี KBank ตามมาติดๆนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป หนึ่ง บาทนะครับ ดูที่ วอลุ่มดูที่ราคาต่างๆการโบกต่างๆนะก็สู้โควิดนะก็สร้างผลงานได้ดีนะครับ แม้ว่าจะมีโควิดก็ยังได้ผลกำไรนะครับสำหรับ KBANK นะครับ แล้วก็ดูที่ buy volume ก็อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดย sell volume อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มี sell กันมากกว่านะครับ ดู bid offer ก็จะเห็นว่ามีรองรับราคารองรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ โดยที่มีราคาต้านนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ก็รอรับต่ำสุดก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทจุดห้าศูนย์ นะครับ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทถ้วนๆนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมาทางฝั่ง offer นะครับ ก็มีแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้าศูนย์ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ ราคาก็ไม่น่าจะเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ ก็ตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ เราก็ดูจากแนวโน้มของ อินดิเคเตอร์นะครับ ก็จะเห็นว่า อินดิเคเตอร์นั้นก็ อาร์ เอส ไอ ที่ หกสิบเอ็ด นะครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็อยู่ประมาณเส้นสัญญาณนะครับ แล้วก็มี ดี ลบต่ำกว่าเพื่อนนะครับ โดยมีนักทุนชาวต่างชาตินั้นเข้าซื้อนะครับทยอยเข้าเก็บนะครับสำหรับ KBank นะครับ ก็เลยทำให้มีราคาค่อยๆเสมอตัวขึ้นมาในตอนนี้นะครับ ก็ราคาก็อยู่เหนือเส้นสองร้อยวันมีพาราโบลิกรองรับอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าถ้าเรามีต้นทุนประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทนี่ก็ถือว่าได้กำไรนะครับ ก็ขึ้นตามของ SCB ไปนะครับสำหรับ KBank นะครับ ถัดมาครับ KCE นะครับ ตัว KCE นี้ซึ่งซึ่งถ้าเป็นนักทุนต่างประเทศก็จะเข้ามาเก็บต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก็ยังคงไม่มีข่าวดีอะไรนะครับ แต่ประเด็นก็คือเขาเป็นตัวที่ผลิตแผ่นวงจรนะครับ แล้วก็มีกระแสของรถ อี วี Car นะครับ กลุ่มก็ด้านชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ขึ้นไปถึงปีหน้านะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับ โดยที่ดูวอลุ่มการซื้อขายอยู่ที่ สี่สิบหกจุด ศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมี sell วอลุ่มอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี bid offer บางเบานะครับ โดยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ก็สำหรับท่านที่รับได้ที่ประมาณ แปดสิบ ต่ำกว่า แปดสิบเก้าจุดเก้าสามหนึ่ง ก็ได้กำไรไปนะครับ เนื่องจากว่าก็จะมีแนวโน้มมีกำไรขึ้นไปในที่ทางราคาก็จะไปทาง เก้าสิบ บาทนะครับสำหรับตัว KCE นะครับ ก็ถ้าเกิดเราดูที่ อินดิเคเตอร์ ก็จะเห็นว่า เป็นแนวโน้ม ขาขึ้นทั้งหมดนะครับ มี อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ใน Signal นะครับ มี ดี ลบอยู่ต่ำกว่าเพื่อน แล้วก็มีนักทุนต่างประเทศเข้านะครับ ก็ราคาก็เคลื่อนตัวขึ้นนะครับ โดยเลยเส้นสองร้อยวันมีพาราโบลิกรองรับนะครับ ก็ราคาก็ไปอยู่ที่ ฝั่ง up นะครับ ก็คือฝั่ง sideway up นะครับ โดยมีนักทุนต่างประเทศเข้าก็ เป็นอาทิตย์เข้ามาแล้วนะครับ ก็ทยอยเก็บเก็บเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สำหรับหุ้นก็ราคาก็ทยอยขึ้นไป วันนี้ก็จะเป็นโดจิหันหัวคว่ำลงมา นั่นก็อาจจะมีความหมายได้ว่าพรุ่งนี้ก็อาจจะมีราคาตกลงมานะครับ ว่ามีราคาหย่อนลงมานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ กรอบเดิมก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด บาทนะครับ แนวเทรดเดิมก็อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ อาจจะลงมาที่ตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นการขายทำกำไรกันไปนะครับ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวัน วันพุธนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ราคาก็ไหลขึ้นไหลลงนี้นะครับ แต่ประเด็นก็คือเขาเป็นแนวโน้มไซด์เวย์ขึ้นอย่างเห็นชัดเจน เห็นกรอบเขาไหล sideway ขึ้นใช่ไหมครับ ก็จะเป็นแนวนี้นะครับสำหรับตัว KCE นะครับ ตัวถัดมาครับก็จะเป็น BANPU BANPU ที่เคยแนะนำไว้หลายคลิปก่อนนะครับ คลิปสองคลิปก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่า ราคาขึ้นลงของถ่านหินนั้นก็ ลดลงอย่างมากนะครับ แต่ประเด็นคือเขาไปจับมือแล้วก็ ร่วมมือกันทำ ธุรกิจธุรกิจกับ ทางอื่นนะครับ ก็ เนื่องจากว่าถ่านปูนนั้นก็มีราคา ต่ำลงนะครับ เช่นเดียวกันกับราคาน้ำมันนะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีการจับมือกับบริษัทเพื่อจะตั้งบริหารงานในการทำภารกิจเพื่อให้ได้เงิน กำไรเข้ามาในบริษัทนะครับ ก็เลยทำให้มีผลดีกับราคานะครับ ก็เลยวันนี้ก็เปิดบวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์นะครับ หรือขึ้นไปที่ สิบเอ็ดบาทจุดหนึ่งศูนย์ สตางค์นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ เนื่องจากตัวนี้นั้น แน่นอนว่าจะต้องตอนนี้ก็คือเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แต่ ล่าสุดนี้ก็คือตรงนี้เขาก็เริ่มจะ rebound นะครับ ถ้าเกิดท่านเข้ารับไปที่ สิบ บาท สิบเอ็ด บาท ก็ถือว่า เริ่มนับกำไร หมายความว่าให้ profit ปล่อย profit run ไปนะครับ ก็คือปล่อยให้ไหลกำไร run ไปเรื่อยๆนะครับ โดย ก็เด้งขึ้นเด้งขึ้นตรงที่เส้นสองร้อยวันนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีพาราโบลิกกดทับอยู่ด้านบนนะครับแต่แนวโน้มใหญ่กรอบใหญ่ sideway ก็จะเป็นแนว sideway up ขึ้นไปนะครับก็เป็น ดังนี้นะครับสำหรับตัวหุ้น BANPU นะครับก็ ขอเอาใจช่วยท่านที่ติดดอยเยอะๆนะครับสำหรับ BANPU นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเขาก็จะมีแนวโน้ม ขึ้นไปแน่นอนนะครับ หลังจากที่เขามีแนวโน้ม sideway down ลงมานะครับตัวนี้ก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ถ้าดูโดยกรอบโดนโดยรวมใหญ่ก็จะเห็นว่า เป็น ขาขึ้นนะครับอย่างแน่นอนนะครับ แม้ว่าจะมีการย่อตัวก็อยู่ในกรอบนะครับก็คือยังไม่พ้นทะลุกรอบนะครับแต่ก็ต้องเป็นการเขาเรียกอะไรนะต้องมีการอดทนนะครับคือถ้าลงมาก็ซื้อนะครับขึ้นไปก็ ตั้งตัวไว้ จ้อง ตัดผลกำไรนะครับก็ลงมาต่ำสุดก็ซื้อนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับแต่ประเด็นก็คือสำคัญของการเล่นหุ้นก็คือหนึ่ง อย่าเล่นหุ้นในขณะขาลงนะครับขาลงแบบนี้นะครับ คือพอขาลงเสร็จปุ๊บเราก็ขายที่ด้านบนนะครับพอขามาลงมาตรงนี้พอถึงจังหวะที่เราคิดว่าน่าจะซื้อได้เราก็เข้าซื้อ เล่นอย่างนี้ดีกว่านะครับก็คือว่าเล่นในจังหวะที่เขาจะ rebound นะครับตรงนี้ควรจะเล่นกันนะครับ ก็แนะนำให้เล่นหุ้นเฉพาะขาที่เขาจะมีราคา rebound อย่างนี้นะครับราคาก็จะ rebound ไปเราก็จะได้ต้นทุนที่ต่ำนะครับแล้วก็ค่อยไปขาย ในจุดที่ cut loss ข้างหน้าเอานะครับ ในหุ้นวันนี้ก็จะเป็นเพียงเท่านี้นะก็จะเป็นแนวโน้มการซื้อขาย ธรรมดานะครับของหุ้นนะครับที่เอามาให้ดูนะก็จะมี Most Active มี Most Active Volume นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็มีตัวเข้ามาใหม่ก็หลายตัวนะครับ ก็ ประมาณเอาไว้นะครับว่าจะต้องเล่นหุ้นในแนวโน้มที่เป็นแนวโน้ม sideway นะครับก็คือ sideway up ขึ้นไปนะครับ sideway ออกด้านข้างหรือ sideway up ขึ้นไปแต่ถ้า sideway down ต้องไม่ต้องไปเล่นเขานะครับเพราะว่า หุ้นเงินเป็นของเราเราสามารถเลือกเล่นหุ้นได้นะครับก็นั้นก็ต้องเล่นหุ้นประมาณนี้นะครับขอวันนี้ก็คงจะต้องเพียงพอเท่านี้นะครับขอได้โปรดได้แชร์คลิปนี้หรือ กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ